สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานของเราได้ไปสังเกตการสถานการณ์น้ำท่วม บริเวณมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ และชุมชนวัดเขียนเขต ซึ่งประสบภัยน้ำท่วมมากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ชนไหน
อยู่ที่ชุมชนวัดเขียนเขตค่ะ
ครับผมตอนนี้ระดับน้ำเป็นยังไงบ้างครับข้างใน
โอ้โห ถ้าหน้าวัดเข้าไปนะคะ ก็คอบางคนก็ถ้าเตี้ยหน่อยก็มิดหัวไปแล้ว
อืม อ๋อ
แต่เขาก็อย่างอย่างเดินเอา
แล้วที่ผ่านมานี่อยู่ในระดับน้ำกี่วันแล้วครับที่อยู่ท่วมมาทั้งหมด
ห้าวันได้ค่ะ
สภาพแล้วอยู่กินยังไงครับตอนนี้
ถ้าเขาเอาข้าวมาม่ามาแจกก็หุงข้าวมาม่า ถ้าเกิดว่าข้าวเขาไม่เอามาแจกก็ต้องกินมาม่าเอาเอง เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้จะขาดแคลนเรื่องข้าว
อืม
เพราะว่าไม่มีใครเอามาให้
อืม แล้วระดับน้ำตอนนี้มีลดลงบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะ มีแต่ขึ้นวันละสองเซน
ถ้าบอกว่าสิ่งที่ต้องการมากที่สุดห้าอย่างที่คิดว่าจำเป็น อยากให้เอามาให้มีอะไรบ้างจ๊ะอาหารสดหนึ่งใช่ไหม
จ้ะ
ที่กินได้เลย
จ้ะข้าว
อ่าแล้วมีอะไรอีกครับ
มาม่าปลากระป๋อง แล้วก็พวกนมเด็ก แล้วก็ยานี่แหละค่ะ
เออ จำเป็นเนาะ
จำเป็นมากเพราะว่ามีเด็กน้อย
โอเคครับ ได้ก็เดี๋ยวจะไป
นอกจากชาวบ้านในบริเวณนี้แล้ว พระสงฆ์ก็ได้รับความลำบากไม่แพ้กัน
บ้างครับ หลวงพี่
ลำบากเรื่องน้ำอาบน้ำใช้
น้ำอาบน้ำใช้นะครับแล้วตอนนี้ที่วัดยังมามาจากวัดอะไรนะครับหลวงพี่
วัดเขียนเขตอยู่
อ๋อแล้วคนอยู่เยอะไหมฮะตอนนี้
ตอนนี้ที่โรงเรียนมีประมาณสองร้อย
สองร้อยนะครับ
ที่วัดประมาณสัก ห้าสิบหกสิบเพราะว่าย้ายออกข้างนอกเพราะว่าน้ำน้ำใช้ไม่มี
อ๋อ
แต่น้ำดื่มพอได้อยู่
แล้วตอนนี้น้ำใช้นี่ใส่เข้าไปยังไงครับหลวงพี่
น้ำใช้ก็ ตอนนี้ก็ยังใช้น้ำที่เราปั๊มขึ้นมาแล้วก็น้ำอันนี้ผสมเข้าไปด้วย
โอ้
โอ้แล้วมี
แล้วมีสารส้มมีอะไรบ้างครับ
ส้มอะไรเนี่ยไม่มีอะไรเลยตอนนี้
ไม่มีอะไรเลยนะครับ
ก็อาบกันที่มันแบบ เอาถ่านอะไรก็ ลองหน่อยแค่นั้นแหละ
ท่ามกลางความโกลาหล หลังจากที่ชาวบ้านเหล่านี้ ไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างเพียงพอ เนื่องจากอยู่ห่างไกล ทำให้มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ซึ่งเป็นสถาบันที่ยังยืนหยัดเพื่อต่อต้านแรงน้ำที่นับวันจะทวีคูณมากขึ้น ทำให้เราได้เห็นถึงความเดือดร้อน ทั้งอาหาร น้ำดื่ม ยา และความขาดแคลนสิ่งจำเป็นพื้นฐานอื่นๆ เพื่อการดำรงชีวิตไปวันๆครูดำ ครูอนุบาลโรงเรียนวัดเขียนเขต ที่เป็นอีกแรงหนึ่ง ในการเป็นตัวกลางดูแลชุมชนนี้
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างกูดามเป็นหนึ่งในตัวตั้งตัวตีเนาะ
ค่ะ
ที่รวบรวมของ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับสภาพตอนนี้ครับ
ก็ตอนนี้น้ำนะคะก็สูงประมาณระดับคอนะคะของพวกสีไฟนะคะ
ครับ
ซึ่งก็จะมีคนที่อพยพมาอาศัยอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คนค่ะ
ครับผม
ค่ะซึ่งทีแรกก็จะมีหน่วยงานต่างๆมาช่วยบ้าง แล้วไปไปมาคือเขาไม่ไหวแล้ว รถเราก็พังจากทางเทศบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผม
ก็เราก็ได้รับความกรุณาจากทางมหาลัยนอร์ทกรุงเทพนะคะแล้วก็จากทางนงแก้วบ้างนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะก็ก็จะมีการติดต่อกันแล้วก็มารับของที่บริจาคนะคะ ซึ่งเราก็ขอบคุณทางมหาลัยซาบซึ้งในความกรุณาของพวกท่านนะคะ
ใช่แล้วก็พวกเราก็โชคดีที่ได้แรงสนับสนุนจากเพื่อนๆด้วย
ค่ะ
ที่ได้รู้ข่าวนะครับ แล้วก็รวบรวมเงินกันมา
ค่ะ
แล้วก็ส่งเสบียงอาหารมา
ค่ะค่ะ
สามสิ่งที่คิดว่าจำเป็นและยังไม่ได้ หรือว่าอยากจะได้มาก
เออตอนนี้เราได้อะไรบ้างนะคะกระดาษทิชชู่ได้ไหมคะ
ทิชชู่ได้
ถุงดำ
ชูให้ให้
ถุงดำ
นั่นไปแล้ว
ถุงดำ
อ่า
ถุงดำ
ได้
ถุงดำได้แล้วก็ยา
ได้ ยา ยา
ครับผม
ยาได้อันนี้ก็คือสำคัญแล้วเราก็จะไม่มีอะไรแล้วเนาะเอ่อ
ให้ไปแล้ว
ห้องน้ำใช่ไหม
ห้องน้ำ
ห้องน้ำอันนี้
ค่ะ
ตอนนี้อย่างนี้ครูดำอธิบายหน่อยว่าตอนนี้ตอนนี้เข้าห้องน้ำกันยังไงจ๊ะ
อ่า เอ่อเข้าห้องน้ำก็คือว่าเข้าเข้าห้องน้ำแล้วใช้ถ่ายใส่ถุงแล้วมัดปากถ้าเป็นอาคารที่มีข้างหลังเป็นป่าหญ้าใช้โยนทิ้งป่าหญ้าเอาคือพูดตามตรงเลยนะแต่ถ้าเป็นอาคารที่ไม่มีป่าหญ้าเขาก็จะมาใส่ลงในถังขยะ
อืม ครับ ครับผม อืม
ซึ่งตอนนี้ก็ไปเอาถังขยะจากเทศบาลมาได้เอจากอนามัยมาได้สามถัง
ครับผม
ก็กำลังเก็บทำความสะอาดกันอยู่ตรงนั้นเอ่อน้ำก็ใช้อาบกันแบบประหยัดนิดนึงค่ะ
ครับ ยังพอมีใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะพอมีน้ำน้ำน้ำที่ไหนน้ำประปาไม่มีแล้วแต่มีไฟนะคะไม่มีน้ำไม่มีน้ำใช้แต่มีไฟแต่น้ำดื่มพอมีบ้าง
ครับ โอเคครับ
ค่ะน้ำดื่มพอมีบ้างแล้วก็เผอิญว่าเมื่อวานนี้ตอนมืดชาวญี่ปุ่นเขาก็เอามาบริจาคห้าร้อยขวด
โอ
อ่า
้
ก็เลยยังพอมีกันไปถ้าเผื่อมันมีน้อยครูจะบริหารว่าห้องหนึ่งสิบเอ็ดคนเอาน้ำไปแค่หกขวด
โอเค
อ่าไปแบ่งกันดื่มใช้บริหารแบบนี้ให้เขามีน้ำได้ดื่มตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับ
เป็นแบบนั้นไป
ก็เดี๋ยวยังไงถ้าได้กลับไปแล้วก็เดี๋ยวจะเอาคลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ช่วยกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ
นะครับ ครับผมดีครับ แล้ววันนี้เราก็ได้มาพบกับผู้บริหารของสถานที่ที่ให้เรามาทำรายการวันนี้นะครับ ชื่อคุณอะไรครับ ชื่อปิงเหรอคะ
ไป
ชื่อฟิล์มเหรอคะ รู้สึกยังไงบ้างครับที่น้ำท่วม
น้ำท่วมบ้านค่ะ
จริงเหรอ อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่นี่ค่ะซีนสิบค่ะ
อยู่รังสิตเหรอคะ แล้วคิดว่าจะมีมาตรการแก้ไขน้ำท่วมยังไงต่อไปครับ
แล้วถ้าหนูได้เป็นนายกอ่ะแล้วหนูจะมีมาตรการแก้ไขน้ำท่วมยังไงครับ
เออ นี่แหละครับคือเป็นคำตอบของนายกที่เรามีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว หนู หนูหนูชอบ
วิกฤตการณ์ครั้งนี้มาพร้อมกับความยากลำบาก อย่างที่คนไทยหลายๆคนไม่เคยนึกว่าจะมีได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นคือน้ำใจที่มีให้กัน ขอขอบคุณทุกแรงที่ได้ร่วมกันบริจาคเงิน อาหาร สิ่งของ รวมถึงกำลังใจที่ส่งมาให้ อยากให้เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เราได้คิดใหม่ทำใหม่ เพื่อไม่ให้ต้องมาเสียใจย้อนหลังกับบทเรียนราคาแพงแบบนี้อีก วันนี้ผมกระติก สิงหาคม ข่าวมิติที่สามรายงานครับ